มิน พีชญาและเวียร์เรียกได้ว่าความสวยความโสดเป็นเหตุสังเกตได้สำหรับนางเอกหน้าหวานมิน พีชญา วัฒนามนตรีหลังเจ้าตัวโพสต์รูปบิกินี่แซ่บริมชายหาดพร้อมกับแคปชั่นสั้นๆว่า แต่มีนายไม่อยากโสดข้ามปีทำไงดีอะทำเอาเหล่าคนบันเทิงรวมถึงแฟนคลับแห่เข้ามาคอมเมนต์กันยกใหญ่แถมยังถล่มคอมเมนต์เชียร์ให้ลองไปศึกษาดูใจกับพระเอกคู่จิ้นที่เพิ่งโสดมาหมาดๆอย่างเวียร์-ศุกลวัฒน์ คณารศที่เคยสร้างความฟินประกบคู่ลงละครร่วมกันถึงสามเรื่องอีกด้วย งงค่ะนี้งงจริง มินเห็นเว็บข่าวต่างๆลงเต็มเลยเราเองก็ตกใจนะว่าเกิดอะไรขึ้นเพื่อนๆก็แคปมาถามใน ไอ จี ก็มีคน inbox เข้ามาถามเยอะมาก เอาจริงมันไม่มีอะไรเลย มินเองก็ยังงงว่าข่าวมาได้ยังไง เพราะละครที่มินเล่นกับพี่เวียร์เรื่องสุดท้ายก็สี่ปีได้แล้วนะคะ ส่วนเรื่องพี่เวียร์ที่หลายคนเชียร์มินขอบคุณค่ะ แต่มันไม่มีอะไรเลยจริงๆ และมินต้องขอโทษด้วยที่แคปชั่นของเราทำให้เป็นเรื่องราวมินขอโทษพี่เวียร์ด้วย ถ้าข่าวมันไปกระทบถึงพี่เวียร์ คนเชียร์เพราะมินเวียร์โสดทั้งคู่เคมีได้ ก็คงจะเป็นแบบนั้นค่ะ เพราะว่าเรามีข่าวโสดพี่เวียร์มีข่าวโสด คนก็เลยจับคู่ไม่มีอะไรเลย ถ้าใครอยากจิ้น อยากฟินไปตามดูละครย้อนดูละครที่เล่นด้วยกันได้นะคะ ตอนนี้โสดไหมโสดค่ะ โสดสนิทเลย โสดสนิทมากด้วย จริงไหมคำพูดมิน คือตอนนี้เราทำงานหนักจริง ถ่ายงานถ่ายละครแน่น ถ่ายโฆษณาแน่นเลยไม่ได้เจอใครด้วยแหละ นี่ยังดีนะช่วงวันหยุดปีใหม่เราว่างเลยได้ไปเที่ยวพักผ่อนบ้าง ให้เวลากับตัวเองบ้างค่ะ รักครั้งใหม่ต้องเป็นคนในหรือนอกวงการ ไม่รู้เลยค่ะ จริงๆเป็นคนในหรือนอกวงการก็ได้ไม่มีปัญหาขอให้เป็นคนดี เข้ากับเราได้รัก เราครอบครัว รักในสิ่งที่เราเป็นก็พอแล้ว เปิดใจกับรักครั้งใหม่ไหม ไม่ได้ปิดอะไรขนาดนั้น แต่ก็เปิดปกติ ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติของมันดีกว่า เหงาไหมโสดมาครึ่งปีแล้ว ถามว่าเหงาไหมก็เหงาแหละ แต่มีนยังโชคดีที่มีงานให้ทำตลอด มันก็เลยยังช่วยลืมความเหงาไปได้ เรียกว่าทำงานแน่นๆจนไม่ว่างให้เหงาเลยทีเดียว อันนี้ก็ต้องยกเครดิตความดีความชอบให้กับพี่เอสผู้จัดการนะคะ อัดงานให้แน่นมากจริงช่วงนี้